อย่างที่รู้นะครับเราต้องมีการปฏิบัติซึ่งเป็นวิถีชีวิตแบบใหม่ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่คุ้นเคย แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราต้องทำตลอดไปเราก็ จะต้องเคร่งครัดแล้วก็มีจิตที่จดจ่ออยู่กับมันก็คือการมีสติ ยกตัวอย่างเช่น การรักษาระยะห่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากแต่เราก็สามารถระมัดระวังได้เช่นเดินเราก็จะไปอยู่ใกล้ใครนะครับหรือการแพร่เชื้อหรือการรับเชื้อก็เช่นเดียวกันถ้าเรารู้ว่าเชื้อมันแพร่ได้อย่างไรบ้าง เราก็จะสามารถรู้ตัวเองเช่นในสถานที่ที่มีคนแออัดอากาศไม่ถ่ายเทเราก็รู้ว่าเชื้อโรคมันระบาดอยู่ในนั้นเยอะถ้าเราจำเป็นต้องเข้าไปเราก็อย่าเข้าไปนาน ถ้าเราเข้าไปอยู่นานเมื่อกลับมาเราก็อย่าเอาตัวของเราเนี่ยถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเราไม่เป็นอะไรอย่าเอาตัวของเราเนี่ยไปไปแพร่เชื้อต่อสิ่งเหล่านี้นี่คือสติซึ่งต้องรู้ต้องมีความรู้มาก่อนด้วยเพราะอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกว่าเชื้อมันจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆแหละ ก็เป็นเรื่องของการล้างมือให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ไปจับอะไรที่ไม่ควรจะจับซึ่งเป็นที่ที่ทุกคนจับร่วมกันเยอะๆถ้าเรายังไม่มีโอกาสล้างมือก็อย่าไปเอามาจับหน้าไปจับตรงนั้นแล้วเราเอามือหิ้วกระเป๋าเราก็ต้องรู้ว่าตรงนั้นก็ไม่สะอาดมือเราก็ไม่สะอาดกระเป๋าก็ไม่สะอาดแล้วกลับไปถึงต้องทำความสะอาดอะไรบ้างอันนี้คือการที่มีจิตที่จดจ่ออยู่กับเรื่องของการแพร่เชื้อนี้อยู่ตลอดเวลา อย่าไปคิดว่าขณะนี้วันนี้เดือนนี้เราไม่มีโรคในประเทศไทยแล้วตอนนี้เข้าใจว่าทุกคนสบายใจแต่ถ้าลองคิดดูให้ดีเนี่ย ทั้งโลก มันระบาดแล้วครั้งที่สองครั้งแรกก็ยังไม่หายบางประเทศรอบบ้านเราก็มาแล้วเป็นไปได้อย่างไรที่เชื้อโรคนี้มันจะไม่เข้ามาในประเทศไทยเข้ามาเมื่อไหร่เราก็จะไม่รู้การที่ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานั้นเนี่ย มันก็จะลำบากถ้าเราไม่ทำให้เป็นนิสัยเสียที่ก็บอกการ์ดอย่าตกก็เป็นนักมวยการ์ดอยู่ตลอดก็ มันจะไหวได้ไงชกห้ายกต้องทำให้เป็นปกติเสียไม่เหนื่อยไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจโรคมาเราก็รู้ว่าเราต้องทำยังไง